001นะครับ1เนี่ยนะครับ ผมแกะผมโอเค ทีนี้ผมกดเปิดเครื่องนะครับ เป็น 0.9 0.1 นะครับ เป็น 0.07 ครับกระแส วิ่งอย่างนี้ครับสวิงไปมานะครับ ไม่ขึ้นภาพนะครับไม่มีภาพมาคู่นะครับไม่ได้กระแสขึ้นมาเกือบถึง1แอมป์USB tester ร้องด้วยนะครับนี่ครับมีภาพมาเลย สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก Acer Swift นะครับ Swift 1 เป็นเครื่องของคุณน็อตนะครับ ส่งมาจากอำเภอชัยบุรีนะครับจังหวัดสุราษฎร์นะครับ โดยอาการเปิดไม่ติด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเปิดไม่ติดเป็นยังไงนะครับและวิธีการดูโมเดลดูยังไง คุณน็อตนะครับท่านผู้ชมครับผม เครื่องนี้นะครับเคยมาซ่อมกับผมไปนานมากแล้วนะครับน่าจะประมาณ เดี๋ยวรู้กันนะครับรอบก่อนน่าจะซ่อม อาการ เปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ ซ่อมไปเมื่อวันที่7ปี2000วันที่7เดือน12ปี2019ครับ โม้เพลินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะดูให้นะครับอาการเป็นโมเดล SF14-32 โอเคมาดูกันนะครับเคยซ่อมไปวันก่อน <coughs> น่าจะอาการ <coughs> เปิดไม่ติดนะครับ <coughs> เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าไฟไม่เข้าเปิดไม่ติด อันนี้ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ นี่ครับมีไฟเข้าแล้วครับ 1.6 ไฟเข้าคือชาร์จแบตเตอรี่แน่นอนกดเปิดเครื่องนะครับ กดเปิดเครื่อง กระแสกระดิกนิดนึงนะครับเปลี่ยนแปลงนิดนึงเป็น นิดเดียวนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นที่อะไรอะไรเสียนะครับไปดูกันเลย คุณน็อตครับผมถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เมื่อกี้กระแสที่ขึ้นมา1แอมป์กว่าคือแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดแบตเตอรี่แล้วกด on ดูนะครับเราจะดูกระแสที่แท้จริงของเขานะครับ ว่า เครื่องของเขากระแสจริงเท่าไหร่นะครับ ผมใช้ supply ตัวเดิมนะครับ ขออนุญาตเสียบชาร์จแบตก่อนโอเค เสียบชาร์จแล้วนะครับ กระแส standby 0. เดี๋ยวสวิง 0.001 นะครับ1เนี่ยนะครับ ผมแกะผมโอเค ทีนี้ผมกดเปิดเครื่องนะครับ ครับเป็น 0.9 0.1 นะครับ เป็น 0.07 ครับกระแส วิ่งอย่างนี้ครับสวิงไปมานะครับ ไม่ขึ้นภาพนะครับ ไม่มีภาพมา โอเค เดี๋ยวเราไปแกะเมนบอร์ดกันว่าเป็นที่อะไรนะครับ แกะเมนบอร์ดถอดเมนบอร์ดต่อเลยนะครับว่า มีปัญหาที่ไฟชุดไหนนะครับ โอเคครับผม คุณน็อตครับ ท่านผู้ชมครับ ผมเบื้องต้นนะครับ ผมแกะเมนบอร์ดออกมาแล้วผมสงสัย ผมได้วัดคอย L นะครับ ไฟคอยนี้ออก คอยนี้ออกนะครับ คอยนี้ก็ออก คอยนี้ก็ออก นี้ก็ออกหมดนะครับ แต่ กระแสไม่ไปถึงไหน ผมก็เลยสงสัย ผมก็เลยแบบ ลองทำ ROM ก่อนนะครับ ทำ ROM แล้วลองดูนะครับ ผมจะลอง test ใช้ supply ตัวนี้นะครับ test ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กระแส standby 0.001 นะครับ โอเคผมสั่ง on ผ่านคีย์บอร์ดนะครับ กระแสถือว่าสวยสวยแล้วนะครับ จะบูตวนประมาณรอบ2รอบนะครับ ลองดู รอเขาสักครู่นะครับกระแสขึ้นมากับถึง1แอมป์USB tester ร้องด้วยนะครับ แต่จะขึ้นภาพไหมผมไม่รู้นะครับ เพราะกระแสต่ำมากมัน 0.065 เลย โอเค เดี๋ยวผมลองประกอบก่อนนะครับว่า เขาจะขึ้นภาพไหมนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้กินกระแส standby ต่ำอยู่แล้วนะครับ แน่นอน 100% เขากินต่ำแต่ผมจะลองประกอบก่อนว่าขึ้นภาพไหม ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ พอขึ้นภาพรุ่นนี้น่าจะเป็น 0.2 นะครับ 0.2 แต่นี่ อาจจะสวิงไปแล้วก็กลับมาก็เลย ลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองประกอบ test ดู ผมประกอบอย่างนี้ก่อนนะครับ มีรอยแกะแล้วนะครับ เครื่องแกะมาหลังจากที่ผมเคยซ่อมไปก็แกะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองประกอบดู ท่านผู้ชมครับคุณน็อตครับดูนะครับ ผมประกอบเพื่อ test นะครับ นี่ผม power สาย power ผมวางไว้ข้างนอกเลย ผมใส่น็อตไม่ครบทีนะครับ ใส่ตรงนี้ ผมลืมแจ้งนะครับน็อต body ท่านลูกค้าทำหายไป3ตัว ใส่น็อตที่ไม่ใช่น็อตของเขา มันไม่สวยนะครับ แต่ได้อยู่โอเค ไปว่ากันเยอะครับ ลองดูกันเรื่องของเรานะครับ เสียบใช้ supply ตัวนี้นะครับ กระแส standby ต่ำเหมือนเดิมนะครับ กดเปิดเครื่อง ไป 0.5 0.05 ดูกันนะครับว่าขึ้นภาพไหมโอเค สาย power รวมโทษนะครับ กดใหม่อีกที นี่ครับมีภาพมาเลย ROM เสียนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปประกอบทั้งหมดกันดูว่าขึ้นภาพแล้วมีใช้งานได้ปกติไหมนะครับ โอเคครับผม ไปดูกันเลย คุณน็อตครับท่านลูกค้าครับผมตอนนี้ผมประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบเลยอันนี้ครับใช้ supply ตัวนี้นะครับ โอเค ผมยังไม่ได้กดเปิดเครื่องนะครับเพราะว่า มีแบตเตอรี่ด้วยกินกระแสมากเลยครับ 1.5 แบตเตอรี่น่าจะหมดเลยของท่านลูกค้า โอเค เปิดเครื่องแล้วนะครับผมกดเปิดเครื่องแล้ว โอเคนะครับบูตเข้า OS แล้วนะครับ เครื่องนี้รอบก่อนลูกค้าไปอัปเดต ROM นะครับ รอบก่อนที่มาซ่อมนะครับอัปเดต ROM แล้วทีนี้เครื่องเปิดติดไม่ขึ้นภาพรอบนี้ก็มาไปอัปเดต ROM มาเหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่านะครับแต่รอบนี้ไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ถามแต่รอบที่แล้วอัพ ROM มา นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คในส่วนอื่นๆให้นะครับ นี่ถือว่านี้ก็เข้า OS ได้แล้วนะครับเดี๋ยวส่วนอื่นๆผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดครับว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมยังไงนะครับ และ แจ้งท่านลูกค้าไปอีกครั้งหนึ่งครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับหรือสอบถามปัญหาการเสียนะครับ มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ID ของผมนะครับในคลิปเลยและมีเบอร์โทรครับสามารถโทรมาติดต่อสอบถามงานซ่อมก่อนเพิ่มเติมได้นะครับ ปรึกษาก่อนได้ครับไม่ต้องซ่อมก็ปรึกษาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษา จะตอบให้ในสิ่งที่รู้นะครับสิ่งที่ไม่รู้ก็บอกตรงว่าไม่รู้นะครับช่างไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ